วันที่ 11 พฤศจิกายน 2568 กระทรวงกลาโหมบัลแกเรียได้แถลงข่าวว่ากองทัพเรือบัลแกเรียจะได้ทำการทดสอบเรือคอร์เวตรุ่น MMPV 90 ซึ่งกองทัพเรือบัลแกเรียได้ทำการสั่งต่อเรือนี้จำนวน 2 ลำ จากบริษัท NVL Group ในราคาลำละประมาณ 210 ล้านยูโร หรือ 7,960 ล้านบาท ตั้งแต่เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2021 ตัวเรือมีความยาว 90 เมตร กว้าง 13.5 เมตร ระบบอาวุธติดตั้งปืนออโต้เมลาล่า 76 มิลลิเมตร Super Rapid ที่หัวเรือ ปืนรอง และใช้เป็นอาวุธสำหรับป้องกันตัวระยะประชิดด้วยแบบ CIWS Rheinmetall 35 มิลลิเมตร Millennium Gun มิสไซล์ต่อต้านเรือผิวน้ำแบบ Saab RBS 15 MK3 จำนวน 4 ลูก มิสไซล์ป้องกันภัยทางอากาศแบบ VL Mica VLS 8 เซลล์ แท่นยิงตอร์ปิโดต่อต้านเรือดำน้ำ 2 แท่น แท่นละ 3 ท่อยิง ขนาด 324 มิลลิเมตร ลูกตอร์ปิโดใช้แบบ A244S ติดตั้ง VDS โซน่าไว้ที่ใต้ตัวเรือ มี decoy หรือเป้าลวงตอร์ปิโดของ Rheinmetall ระบบควบคุมการยิงของ Saab ระบบอำนวยการรบของ Saab 9VL เรดาร์หลัก Saab Sea Giraffe AMB ใช้เครื่องยนต์ดีเซล CODAD จำนวน 2 เครื่อง ความเร็วสูงสุด 24 นอต ระยะปฏิบัติการโดยประมาณ 3,000 ไมล์ทะเล ที่ความเร็วมัธยัสถ์ 14 นอต ระยะปฏิบัติการไม่น้อยกว่า 7 วัน กำลังพลโดยประมาณ 70 นาย ท้ายเรือมีดาดฟ้าและฮังเกอร์สำหรับเฮลิคอปเตอร์ รองรับยูโรคอปเตอร์ AS 565 หรือว่า Panther มีเรือยางท้องแข็งขนาด 6.5 เมตร 2 ลำ และ 11.25 เมตร อีก 1 ลำ ดูจากอาวุธและสมรรถนะแล้วนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นเรือคอร์เวตที่มีความสามารถแล้วก็เขี้ยวเล็บที่อันตรายมากพอสมควรเลยทีเดียวในราคาเพียงไม่ถึง 8,000 ล้านบาทต่อลำ และก่อนหน้านี้ไม่นานกองทัพเรืออิหร่านก็ได้ทำการปล่อยเรือคอร์เวตลำใหม่มีความยาว 95 เมตร กว้าง 11 เมตร ระวางขับน้ำประมาณ 1,500 ตัน ทำความเร็วสูงสุดได้ 30 นอต มีลูกเรือ 120 นาย อาวุธประจำเรือประกอบด้วยปืนขนาด 76 มิลลิเมตรที่อิหร่านพัฒนาขึ้นเองระยะยิงประมาณ 17 กิโลเมตร อัตรายิงประมาณ 85 นัดต่อนาทีจำนวน 1 กระบอกที่หัวเรือ ขีปนาวุธต่อต้านเรือผิวน้ำรุ่นนอและแบบ Qadr ซึ่งมีต้นแบบมาจากขีปนาวุธแบบ C802 ของจีน ระยะยิงตั้งแต่ 120 ถึง 200 กิโลเมตร จำนวน 4 ท่อยิง ระบบป้องกันภัยระยะประชิดหรือ CIWS ปืนขนาด 30 มิลลิเมตร ชื่อรุ่นคาเมน ระยะยิงประมาณ 2.5 กิโลเมตร อัตราความเร็วในการยิงมากกว่า 4,000 นัดต่อนาที โดยมีพื้นฐานมาจากปืน AK 630 ของรัสเซีย แท่นปล่อยตอร์ปิโดต่อต้านเรือดำน้ำแบบ 3 ท่อยิงจำนวน 2 แท่น ขนาด 324 มิลลิเมตร มีระบบเป้าลวง decoy chaff และ flare จำนวน 10 ท่อ ขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศระยะไกล มีระยะยิง 70 กิโลเมตร ยิงได้สูง 24.4 กิโลเมตร ลำละ 4-8 ลูก เนื่องจากเรือในชั้นนี้ได้รับการพัฒนาปรับปรุงระบบอาวุธมาเรื่อยๆ เพราะว่าลำแรกนั้นต่อเมื่อปี 2010 แล้วก็เฉลี่ยประมาณ 3-4 ปี ก็จะต่อเรือลำใหม่ขึ้นมาสักลำหนึ่ง เพราะฉะนั้นลำท้ายๆ ก็จะมีอาวุธเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ตามลำดับ กองทัพเรืออิหร่านมีเรือชั้นนี้ประจำการอยู่ขณะนี้ 4 ลำ เนื่องจากว่ามีอยู่ลำหนึ่งสูญหายไปเมื่อปี 2018 เรือในชั้นนี้ลำล่าสุดใช้งบประมาณในการต่อประมาณ 285 ล้านเหรียญหรือประมาณ 1,250 ล้านบาท ผมก็สังเกตว่าในระยะนี้นะครับก็มีข่าวคราวการต่อเรือคอร์เวตของกองทัพเรือในชาติต่างๆ เข้ามาให้เห็นเป็นระยะระยะเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรือคอร์เวตของบัลแกเรีย หรือว่าของอิหร่านที่นำมาเสนอในวันนี้นะครับหรือแม้แต่ที่ใกล้ๆบ้านเราอย่างเวียดนามนี่นะครับที่ผมนำเสนอไปแล้วก็มีแผนการที่จะต่อเรือคอร์เวตใช้เองในประเทศเหมือนกัน แล้วก็เช่นเคยเหมือนทุกครั้งครับเมื่อมีรายงานข่าวของกองทัพเรือหรือว่าเรือของต่างประเทศ ผมก็จะมานึกถึงว่าเรือของเรานี่มีเรือลำไหนมั่งนะที่ใกล้เคียงกับเรือตามรายงานข่าวบ้างสำหรับในวันนี้ผมก็นึกถึงเรือหลวงประจวบคีรีขันธ์ครับเพราะว่าเป็นเรือที่มีขนาดและระวางขับน้ำใกล้เคียงกับเรือทั้งสองที่ได้นำข่าวมาเสนอในวันนี้มากเลยทีเดียวและเรือหลวงประจวบคีรีขันธ์ก็ยังเป็นเรือที่เราต่อขึ้นเองในประเทศอีกด้วยเพราะฉะนั้นความสามารถที่จะต่อเรือในขนาดนี้ระวางขับน้ำประมาณนี้ขึ้นมาใหม่ก็มีความเป็นไปได้สูงใช่ไหมครับอันนี้ไม่ได้หมายความว่าจะให้สร้างเรือประจวบขึ้นมาใหม่นะครับแต่หมายความว่าเราสร้างเรือลำใหม่เลยฮะที่มีขนาดแล้วก็ระวางขับน้ำพอๆกับเรือทั้งสองลำที่รายงานข่าวในวันนี้ ซึ่งผมมั่นใจว่าการออกแบบเรือนั้นไม่เกินความสามารถของวิศวกรชาวไทยแล้วครับในปัจจุบันเพราะว่าที่ผ่านมาก็มีประสบการณ์ในการทั้งต่อเรือ และดูแลซ่อมแซมมานานพอสมควรแล้วตั้งแต่เรือหลวงกระบี่มาจนถึงเรือหลวงประจวบคีรีขันธ์ในเรื่องอาวุธผมก็คิดว่าก็สามารถติดได้ไม่ต่างจากเรือที่รายงานในวันนี้นะครับโดยเฉพาะเรือของบัลแกเรียนั้นเราสามารถจะติดอาวุธได้ใกล้เคียงเขามากเลยทีเดียว เพราะว่าเราก็ใช้อาวุธพื้นฐานของทางยุโรปอยู่แล้ว หรืออย่างเรดาร์ต่างๆของซาบนี่ก็เป็นที่คุ้นเคยกันดี ในสภาวะที่กองทัพเรือไทยนะครับขาดแคลนทั้งจำนวนเรือแล้วก็งบประมาณในการต่อเรือใหม่ๆ การใช้เรือคอร์เวตในแบบนี้นะครับน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับกองทัพเรือ เพราะว่าราคาค่าต่อเรือนี่ก็แค่ประมาณไม่เกิน 9,000 ล้านบาทต่อ1ลำ อย่างเรือของบัลแกเรียนี่ไม่ถึง 8,000 ล้านบาทด้วยซ้ำไป ระบบอาวุธต่างๆ ก็ถือว่าทันสมัย แล้วก็มีจำนวนไม่มากไม่น้อยจนเกินไป ถ้าเราออกแบบดีๆแล้วนะครับ เราอาจจะทำเป็นเรือคอร์เวตตรวจการไกลฝั่งด้วยเลยก็ได้ เพราะว่าอย่างเรือของบัลแกเรียเนี่ยก็จะเห็นว่ามีเรือยางท้องแข็งอยู่ถึง 3 ลำ นั่นก็หมายถึงว่าเป็นลักษณะของการใช้เป็นเรือตรวจการด้วยก็ได้ เพราะฉะนั้นเรือประจวบคีรีขันธ์เองก็เป็นเรือตรวจการไกลฝั่งอยู่แล้ว ถ้าเราเพิ่มระบบอาวุธเข้าไปให้ดีๆ ก็จะสามารถจะเป็นเรือคอร์เวตตรวจการไกลฝั่งได้ทำการรบ3มิติก็ได้ ในราคาที่ไม่แพงนักคิดดูสิครับว่าถ้าเราต่อเรือแบบนี้นี่ 12 ลำ ลำละประมาณ 8,000 ล้านบาท ก็ 96,000 ล้านบาท ยังไม่ถึงแสนล้านเลยใช้เวลาประมาณสัก 6 ปีหรือ 8 ปีตามแผนของกองทัพเรือที่ต้องการเรือฟริเกต 8 ลำ ผมว่าน่าจะคุ้มค่านะครับ แล้วก็เป็นการต่อเรือเองในประเทศสร้างทักษะและเพิ่มความชำนาญในการต่อเรือ แล้วก็ยังได้จำนวนเรือที่จะนำมาใช้หมุนเวียนมากขึ้นอีกด้วย ก็มักจะมีบางท่านแหละครับบอกว่าเรือคอร์เวตนี่เป็นเรือขนาดเล็กนะครับผมว่าเรือความยาว 90 เมตรระวางขับน้ำ 2,000 ตันนี่ไม่ใช่เรือเล็กแล้วนะครับระบบอาวุธระบบการป้องกันตัวก็ไม่ได้ต่างจากเรือฟริเกตขนาด 3,000-4,000 ตัน แต่จำนวนอาวุธอาจจะน้อยกว่าก็จริงนะครับแต่ว่าก็ลดการเสี่ยงใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเรือลำใหญ่ๆเนี่ยติดอาวุธไปสมมติว่าขีปนาวุธ 16 ลูกเนี่ยแล้วถ้าเกิดโดนยิงเข้าไป ไม่ว่าจะเรือลำเล็กลำใหญ่นะครับโดนขีปนาวุธเข้าไปก็จมทั้งนั้นแหละครับเท่ากับว่าขีปนาวุธ 16 ลูกนั้นก็จะจมหายไปเรือลำนั้นด้วย แต่ว่าถ้าแบ่งเป็นเรือเล็กๆ 4 ลำเนี่ยนะครับลำละ 4 ลูกใช่ไหมครับต้องยิงเท่าไหร่ครับยิงทั้ง 4 ลำใช่ไหมครับเราถึงจะเสียขีปนาวุธ 16 ลูก ซึ่งก็เป็นการกระจายความเสี่ยงในการที่จะสูญเสียอาวุธใช่ไหมครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเรามีเรือ 4 ลำเนี่ยเราสามารถจะโจมตีได้จากหลาย ๆ ทิศทางได้อีกด้วย ในแง่ของความประหยัดเรือที่มีขนาดเล็กกว่าระวางขับน้ำน้อยกว่า ก็สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายในการออกปฏิบัติการแต่ละครั้งน้อยกว่าจำนวนเรือที่มากกว่า ก็สามารถจะทำให้มีการหมุนเวียนเรือได้มากขึ้น ลดความสูญเสียหรือสึกหรอของเครื่องยนต์ให้น้อยลง อายุการใช้งานก็จะเพิ่มยาวนานขึ้น เห็นบอกว่ากองทัพเรือต้องการจะต่อเรือ OPV หรือว่าเรือตรวจการไกลฝั่งเพิ่มขึ้น แต่ว่าถ้าเรือ OPV นี่นะครับลาดตระเวนไปหรือตรวจการไปและไปเจอเรือข้าศึกนี่นะครับจะเอาอะไรไปสู้ครับเอาอะไรไปป้องกันตัวเองนะครับสู้เพิ่มเงินอีกนิดนึงติดอาวุธให้ครบแบบนี้นะครับเจอข้าศึกก็ซัดได้เลยนะครับแล้วก็ป้องกันตัวเองได้ด้วยแต่ OPV นะครับเอาอะไรไปป้องกันตัวเองครับสำหรับวันนี้ก็รู้สึกจะยืดยาวเกินไปแล้วนะครับเพราะปกตินี้ผมจะไม่อยากให้มันความยาวเกินกว่า 5 นาทีกว่าๆเป็นการเสียเวลาท่านผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเรื่องมาเอามาคุยกับท่านผู้ชมเท่านี้ครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ